สวัสดีครับ ก่อนไทยลีกจะเปิดสนามประจำปี 2023 ถึง 2024 ก็มีกระแสดราม่าออกมาหน่อยนะครับ มีหลายคนบอกว่ากระแสบอลไทยลดลง ฟุตบอลไทยลีกจากมูลค่าพันล้าน ลดเหลือไม่ถึง100 ล้าน มีบางคนบอกว่าไทยลีกอาจจะสิ้นมนต์ขลัง แต่จากการดูที่นัดเปิดสนามของไทยลีก มีหลายๆสนามกองเชียร์เข้าไปเชียร์จนสนามแทบแตกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันทั้ง8สนาม ว่ามีสนามไหนบ้างที่สนามแตก เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากสนามแรกนะครับ ระหว่างทีมโปลิศเทโรเปิดบ้านพบกับบีจีปทุม ถือว่าสนามนี้คนก็แน่นพอดูนะครับ อาจจะไม่เต็มสนาม แต่ก็หนาตา ผลสกอร์ออกมาโปลิศเทโรก็เสมอกับบีจีปทุมไป2-2นะครับ เรามาดูที่สนามที่2เลยครับ ทีมนครปฐมเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ ทีมนครปฐมเป็นทีมน้องใหม่ เพิ่งขึ้นมาไทยลีกปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ถือว่าสนามนี้แทบไม่มีที่ยืนนะครับ คนแน่นสนามมาก ผลสกอร์ออกมาก็นครปฐมเปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือไป2-2เราไปชมสนามที่3กันเลยครับ เมืองทองเปิดบ้านพบกับลีโอเชียงราย สนามเมืองทองอาจจะไม่เต็มความจุนะครับ แต่ก็ถือว่าหนาตา หรืออาจจะเป็นเพราะสนามของเมืองทอง เป็นสนามที่ใหญ่ แต่ก็ถือว่ากองเชียร์เข้ามาชมมากมายนะครับ ผลสกอร์ก็ออกมา เมืองทองแพ้คาบ้าน ให้กับลีโอเชียงราย0-1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสนามที่4เลยครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์สนามนี้อาจจะมีดราม่านิดหน่อยนะครับ ตอนธีรทรไปเตะมุมแล้วตกท่อข้างสนาม กองเชียร์ของขอนแก่นและบุรีรัมย์มาเต็มสนามนะครับ ถือว่าสนามนี้เป็นสนามที่แตกได้นะครับ สนามนี้ก็แทบไม่มีที่ยืนนะครับ ผลสกอร์ออกมา ขอนแก่นเสมอกับบุรีรัมย์ไป0-0ขอนแก่นได้จุดโทษแล้วยิงจุดโทษไม่เข้านะครับ เราไปดูสนามที่5กันเลยครับ อุทัยธานี ทีมน้องใหม่ไทยลีกอีกทีมหนึ่ง เปิดบ้านต้อนรับกับทรูแบงคอก สนามนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่สนามแตกนะครับ กองเชียร์ก็มาจนล้นความจุของสนาม ผลสกอร์ออกมา อุทัยธานีแพ้ทรูแบงคอกไปแบบโดนถล่มนะครับ1-4เราไปดูสนามที่6กันนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เปิดบ้านต้อนรับราชบุรี สนามนี้ก็ถือว่าคนแน่นสนาม อาจจะไม่ถึงกับสนามแตก แต่ก็ถือว่ากองเชียร์เต็มเกือบทุกที่นั่ง ผลสกอร์ออกมา ประจวบคีรีขันธ์เปิดบ้านชนะราชบุรีไป1-0 เราไปดูสนามที่ 7 กันครับ ตราดทีมน้องใหม่ไทยลีกอีกทีมหนึ่งเปิดบ้านต้อนรับ ทีมชลบุรี FC สนามนี้คนก็แน่นสนามเหมือนกันนะครับ ผลสกอร์ออกมาทีมตราด FC ก็เสมอกับชลบุรี ไป2-2นะครับ เราไปดูสนามที่ 8 สนามแม่กวงสเตเดียม ของลำพูนวอริเออร์ ต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC สนามนี้ก็เป็นอีกสนามหนึ่ง ที่สนามแตกนะครับกองเชียร์ทั้งสองทีมมาจนล้นสนาม ผลสกอร์ออกมา ลำพูนก็เปิดบ้านแพ้ ให้กับสุโขทัย ไป1-2ครับนี่แหละคลิปนี้ เรามาดูกองเชียร์ของแต่ละสนาม แมตช์แรกของไทยลีกคนล้นเกือบทุกสนามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแมตช์ที่2ว่ายังจะมีกองเชียร์เข้ามาเต็มสนามแบบนี้อีกไหม ผมเชื่อว่าบอลไทยลีกไม่มีวันตาย เพื่อนๆก็เข้าไปดูโปรแกรมการแข่งขัน ของทีมที่ตัวเองรัก และอย่าลืมไปเชียร์และให้กำลังใจที่สนามด้วยนะครับความสนุกและความมันอยู่ที่สนาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ